พ่อครับ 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 ไข่ต้ม โลมา โลมาครับ พ่อครับ พ่อครับก่อน พ่อครับ พ่อครับ ค้อนปากเวอร์ ค้อนปากเวอร์ พูดดิ ค้อนปากเวอร์ อ้าว พูดดิ ค้อนปากเวอร์ เดี๋ยวหาคู่ให้เลยถ้าพูดได้ เอาพูดดิ ค้อน ค้อนปากเวอร์ พูดดิ ค้อนปากเวอร์ เออ จำ จำได้ยัง ค้อนปากเวอร์ พ่อครับ พ่อครับด้วย